อยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ด
จ๋า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ในวันเด็กเด็กๆมักจะตั้งหน้าตั้งตารอของขวัญจากผู้ใหญ่ ซึ่งเวลาได้ของขวัญนนั้น ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่จะสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับพวกเขา แต่ว่าเราอ่ะอยากรู้ค่ะว่า ของขวัญอะไรอ่ะที่เด็กๆอ่ะไม่อยากได้แล้วก็ไม่อยากเจอ ลองไปฟังกันค่ะ
ไม่อยากได้สัตว์เลี้ยงค่ะ มันจะเปลืองค่าใช้จ่ายในบ้านต้อง
ไม่อยากได้หรอกไม่อยากให้พ่อแม่ทะเลาะกัน
ทำไมอะคะ
น่าจะเป็นพวกของเล่นอะไรที่แบบเด็กเกินไปอะครับที่แบบเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถึงจะเอามาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับอ่าอยากได้หนังสือไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็นของทันตแพทย์สมสุจิราครับ
ก็ไม่อยากเห็นทุกคนเขาทะเลาะกันแล้วอะค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกับแบบว่าบ้านเมืองไม่มีความสงบสุขค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรักสามัคคีปรองดองกันค่ะ
ก็ไม่อยากได้จระเข้ใจร้ายกับเป็นตุ๊กตาผู้ชายก็คืออย่างเช่นแม่มดนะคะหนูไม่ชอบ หนูไม่อยากได้บ้านค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าหนูอยากได้ปราสาทมากกว่า เพราะว่าปราสาทมันสวย หนูชอบปราสาทหลายสีเหมือนสายรุ้งค่ะ ว่ามันไม่สวยว่ามันไม่มีอยากอยากอ่ะหนูชอบปราสาทใหญ่ๆค่ะ
เอาเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโดนยึดเก้าอี้ไปซะแล้ว
นี่เก่งมากกว่าที่ที่จะอะไรนี่พวกเราก็ลุ้นน้องๆนะ แต่ปรากฏว่าอ่านเก่งมากเลยแต่ละคนยิ้มเล่นกล้องได้หมดเลย
เอาแนะนำตัวก่อน ชื่ออะไรครับผม
ชื่อทำเป็ดครับ
ทำเป็ด
ชื่ออะไรลูก
ชื่อดาด้าค่ะ
ดาด้า
นี่ถ้าคุณแน่อย่าแพ้
ชื่ออะไร
คะ
สปายค่ะ
สปาย
มันก็ชื่อแพทริกครับ
แพทริกโอ้โหหล่อหล่อหล่อละหล่อละเดี๋ยวทั้งหมดนี้คุ้นๆนะ เหมือนเป็นลูก เป็นลูกคุณชาคริตป่ะเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมได้ไหมจ๊ะนี่ลูกใครนี่ลูกใคร
ธัญญาค่ะ
ลูกพี่ธัญญาทั้งหมดเนี่ยเป็นน้องๆจากละครเรื่องคุณแม่จำแลง
ค่ะ
แล้วสปายเป็นลูกใครลูก
เอ่อพี่นุ่นค่ะ
พี่นุ่นเมาป่ะลูกเมาไหมสปายกินทุกวันไหมลูก
ไม่เมาค่ะ
ไม่เมานะคะ ไม่ใช่นะคะ แล้วทำเป็ดเป็นลูกใครคะ
ลูกพี่สาครับ
ลูกพี่สาวแล้ววันนี้อ่านข่าวเป็นไงบ้างทุกคน ตื่นเต้นไหม
ก็
เป็นไง
ตื่นเต้น
สปายตื่นเต้นเหรอลูก
ก็นิดหน่อยค่ะ
คนนี้เนี่ยนะคะอยู่ในห้องแต่งตัวนะคะ ถ้านับเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย คุยเก่งที่สุดเลย ชวนเพื่อนคุยตลอดเวลาแต่พออยู่หน้ากล้องเงียบเลยลูก มันมันมันเป็นยังไงเล่นละครกับอ่านข่าวเหมือนกันไหมลูก
อืมไม่เหมือนค่ะอันนี้มันอ่านข่าวสดนี่คะ
เอออ่านข่าวสดแล้วนี่แล้วใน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 รูปในในภาพที่เห็นนี่คืออะไรเนี่ย
ฉากที่ลงละครครับผม
อ๋อ
นี่กำลังเป็ดกำลังโชว์ร้องเพลงอยู่
อ๋อโชว์ร้องเพลงโชว์ร้องเพลง
ร้องเพลงเสียง
ต้องขโมยซีนมากๆฉากนี้เป็ดดูโอ้โห
ทำไมอะทำไมอะ
ทำไมอะ
ทำไมอะครับ
เราได้
ร้องร้องเสียงลงด้วยค่ะ
อ๋อแล้วเหรอมีแม่มาให้พวงมาลัย
อ๋อเป็นฉากหนึ่งในละครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดาด้าเป็นไงลูกอ่านข่าววันนี้
ก็ดีอะค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ ไม่เคยอ่านมาก่อนเลยค่ะ
โอ้ไม่เคยนะเนี่ย
นะ
ไหนทำเป็ดโชว์เสียงร้องหน่อยสิทำเป็ดสักหน่อยสักหน่อย
เหมือนเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมนะคะ
อ่ะสักหน่อย
เขาให้ร้องเพลงข้างน้องแม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงแม่เต้าห่วงเราก็ต้องร้องแบบกวนๆนะคะ
แพทริกเมื่อกี้มีถึงขั้นกราบกันบนเวทีเลยเหรอ ใช่ไหม
รู้ได้ไง
เมื่อกี้พี่เห็นนะพี่เห็นน่ะ
พี่โหน่งพี่โหน่ง
พี่โหน่งเป็นใคร
พี่โหน่งเป็น
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้กำกับอ๋อ
เออเราคุ้นกับหน้าตาแพทริกผมแบบนี้มากกว่านะพอผมตรงนี่ดูเป็นหนุ่มมากเลยเนาะเออใดข้างหน้า
แล้วตกลงหนูผมหยิกหรือผมตรงกันแน่ลูก
โอ้ยโกรธอย่างมากนี่ไงเป็ดเต้นแล้ว
อ๋อ นี่พ่อลูกนะ พี่ชาคริตตัวจริงหล่อไหมลูก
ไงเป็ด
เออเออทำไมอึ้งอึ้งกันอ่ะ
คือวันเด็กอะเขาก็ถาม
หล่อกว่าตัวเองเหรอคะ
ไม่ค่อยหล่อสวยดีกว่า
สวยนะเพราะส่วนใหญ่เพราะส่วนใหญ่เจอพี่ชาคริตตอนเป็นแม่ตลอด
ใช่ครับ
ระหว่างหล่อกับสวยชอบสวยมากกว่า
ดูแปลกดีฮะ
ดูแปลก
ชอบความแปลก
อ่ะแล้วเมื่อกี้เห็นไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันใช่ไหมว่าวันเด็กนู่นนี่นั่นอยากฝันเป็นอะไรลองแต่ละคนสิลูกใครอยากฝันเป็นอะไรบ้างเอาทำเป็ดก่อนลูกหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักบินอวกาศครับ
โอ้โหไม่ใช่นักบินธรรมดาด้วยนะนักบินอวกาศนะอ่ะ
ดาด้าล่ะคะ
อยากเป็นพยาบาลค่ะ
ก็เหมาะนะ
อ้าวสปายไม่ต้องอ่ะแพทริก
เฮ้ย
สปาย
สปายด้วยเหรอ
เอามาทำไมล่ะคะหนูล่ะหนูล่ะ
อยากเป็นอืม
อืม
เป็นหลายอย่างอะลูก
คิดนาน
อยากเป็นหลายอย่างค่ะ เคยฝัน
อะไรบ้างอะไรบ้าง
อะไรบ้าง ก็มีเป็น
เดี๋ยวกลับมาไหม
เออดีนะ
เอาไม่เอาไม่เอาจะให้เวลาคิด
อยากเป็นพยาบาลเหมือนพี่ดาด้าด้วยแล้วก็
นักบินอวกาศเหมือนพี่ทำเป็ด
เป็นเหมือนพวกพี่ๆก็เป็นอยากก็อยาก
อยากเป็นหลายอย่าง
พิธีกรเหรอลูก
ก็เหมือน
ค่ะ
โอ้อ่ะ
อ่ะแพทริกอะครับ
คะ
แพทเหรอครับ แพทอยากเป็นทั้งนักดนตรีแล้วก็นักร้องด้วยครับ
โชว์เสียงนิดนึงโชว์
โอ้ยอย่าเลยครับ
เอาเมื่อกี้ในฉากหนูต้องร้องเพลงไหม
อ๋อแพทร้องแต่ว่าร้องเบาๆครับ เพราะว่าเป็ดจะเขาเขาบอกให้เป็นเนี่ยร้องแบบว่าขโมยซีนมากที่สุดเลย
อ่ะนิดนึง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 โชว์หน่อยโชว์หน่อยชอบนี่ชอบใครอยู่ชอบชอบนักเอ่อนักร้องใครอยู่
แพทเหรอ ตอนนี้แพทยัง ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยครับ
อ่าแล้วชอบใครอ่ะชอบใคร
ชอบนักร้องเหรอคะแพทไม่ได้ชอบนักร้องที่ไทยประเทศไทย
อ๋อเหรอ
ได้เลย
ใคร
แพทชอบพวกนักร้องที่เออเออแกรี่มัวครับ
อ๋อ แล้วเป็นไงรู้จักกันไหมล่ะเราพวกเราเนี่ย
จะมีคอนเสิร์ตในไทยนะเป็นยังไงลองร้องสักนิดได้ไหมล่ะ
โอ้โหอยากให้แพทร้องเลยครับ เพราะแพทถนัดที่จะเล่นพวกดนตรีมากกว่า
เดี๋ยวเขาเล่นเอางี้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันเด็กมีใครมีโปรแกรมไปเที่ยวไหนบ้าง มีไหม หรือว่าต้องถ่ายละคร ไม่มีเลยเป็นพวกโดนเด็กที่โดนใช้แรงงานนะคะเด็กเหล่านี้ เอาถามหน่อยคำขวัญใครรู้คำขวัญวันเด็กบ้าง
รู้ค่ะ
อ่ะจริงเปล่า
เอางั้นตอบพร้อมๆ
เอาทีละประโยคทีละประโยค
อ่าคนละคนละประโยคใช่ไหมพี่เป็นก่อน
ฉลาดคิด
จิตบริสุทธิ์จุดประกายฝัน
ผูกพันรักสามัคคีครับ
โอ้ พี่ยังท่องกันไม่ได้เลย เอาเพราะฉะนั้นฝากน้องๆทั้งสี่คนไว้ด้วยนะคะดูละครเขาได้คุณแม่จำแรงทุกวันไหน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เออกี่โมง
สองทุ่ม
พูดไม่ทัน
สองทุ่มครึ่งประมาณหลังข่าวครับ
กำลังสนุกเลยนะ
เจอกันทั้งสี่คนได้จำเป็ดดาด้าสปายแล้วก็แพทริกนะคะเอาวันนี้ขอบคุณมากเลยมาช่วยพี่อ่านข่าวตังไม่แบ่งนะมาอ่านฟรีรู้ป่ะเนี่ย อะไรอะไร
พูดไม่ออกเลย
อ้าวอ้าวเหรอคะตื่นมาแต่เช้าเลยไม่ได้เลยเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะมาช่วยเฉยๆก็ได้
เออได้ บันทึกเทปไว้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
ได้ดีมากดีมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะทั้งสี่คนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเก่งมากลูก
ช่วงหน้า
ก่อน
ช่วงหน้าช่วงหน้า
งั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีเรื่องของคุณตาคุณยายนะคะที่ประเทศอังกฤษแต่งงานกันมาหกสิบปีแล้วแต่ยังรักกันเหมือนเดิมเออ
สักครู่เดี๋ยวกลับมา
ค่ะ
คนนี้แบบสุดยอด มาถามค่ะ
ว่า
อ้าว ยังไม่ยอมไปอีกอะค่ะน้องคนนี้ค่ะทำไมหนูยังไม่กลับอะคะ
อ้าว
อ้าว
อยากดูพี่ๆหนูเข้ามาเฉย
ๆถามสปายเขาดีกว่าสปายกินนมแม่ไหมคะ
ๆกินนมแม่ค่ะ
หนูรู้ได้ไงคะ
แม่บอกค่ะ
อ๋อไม่เชื่อเหรอคะ
ก็ต้องเชื่อสิคะ
หนูกินอยู่นานไหมคะ
อืมไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบใช่ไหมอร่อยไหมจำได้เปล่า หนูจะรู้เหรอ
ได้ไหมคะ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็กิน
เอาสิ
พี่ก็กินแต่นมช็อกโกแลตอ่ะถึงเป็นอย่างเงี้ย
อ่ากินนมจืด
อ๋อก็เลยตัวขาวอย่างเงี้ย
ดิฉันว่าถ้าให้สองคนนี้คุยกันวันหนึ่งก็ยังได้
ก็ได้นะ
คุยได้เรื่อยๆนะคะ
เอาอย่างนี้สปายรีบไปไหนไหมลูก
ไม่ค่ะ
วันนี้โดดเรียนเหรอลูก
ก็
ก็แล้ว
มามาที่นี่อยู่แล้วค่ะ
มาที่นี่อยู่แล้ว
เรียงเรียงเรียง
ตอบนะ
เอางี้เดี๋ยวสปายนั่งกับเราไปก่อน
ค่ะ
พี่เมย์คะหนูถามหน่อยค่ะทำไมพี่เมย์ต้องแอบฝรั่งไว้ตรงนี้
อ้าวน้องคะ น้องจะมาเปิดเผยกันทำไมล่ะคะ
พี่แม่เขาบอกว่าให้แอบโธ่ อ่ะ
ตายแล้วเด็กคนนี้ควรจะมาอ่านข่าวกับเรา
ใช่สุดยอดสุดยอดอ่ะ
เฮ้ยฟังข่าวเขาต่อไป
เออเล่าเรื่องต่อนะ
อ่า
นะคะ
ดีไหมคะลูกรักกันอย่างนี้ดีไหมคะ
ดีค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่เป็นไงบ้าง
ก็อย่างนี้แหละค่ะ
อย่างนี้เขามีแบบว่าเขามีแบบว่าคิ้วสวีทอะไรกันนี้ไหม
ก็มีบ้างค่ะ
เขาทำอะไรกันอะ
กอดค่ะ
หอมแก้มไหมหอมแก้ม
ก็เคย
นี่ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขานี่
อะไรก็อยาก
ถามนิดนึงหนูมีน้องไหมลูก
มีแต่ลูกพี่ลูกน้องค่ะ
อ๋อ
แล้วหนูชอบไหมเวลาเห็นคุณพ่อคุณแม่รักกันอะไรอย่างเงี้ยชอบไหมลูก
ชอบค่ะครอบครัวอบอุ่นมีความสุขค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเด็กความรู้สึกของเด็กนะ
ลูกก็จะแบบอารมณ์ดี
จริงๆพ่อแม่บางทีแบบโอ๊ยเขินอายาไปทำหน้าหน้าลูกบางทีเตะต้องกอดได้เห็นหอมแก้มไม่เห็นอย่างเงี้ยเนาะ ชอบใช่ไหม
เขิน
อย่าเอาฝรั่งพี่ออกมาอีกนะโกรธเลยนะ อ่ะพูดกันถึงเรื่องความรักที่แบบว่าเสียสละกันได้เนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็มีความรักของหมอคนหนึ่งที่เขาก็แต่งงานกับภรรยาเขาโอ้โหรักมากเลย แล้วก็มีลูกกันสามคนอายุสิบสี่ สิบเอ็ดแล้วก็แปดขวบนี่อ่านมาเจอในมติชนนะคะในคอลัมน์เกรดต่างแดนคุณหมอคนนี้เนี่ยภรรยาเนี่ยก็ไม่สบาย
ค่ะ
ก็เลยจะต้องมีการเปลี่ยนไต
อ๋อ
เปลี่ยนไตขึ้นหมอก็เลยให้ไตภรรยาไปข้างหนึ่ง ก็ด้วยความรักใช่ไหมด้วยความรักก็ให้ภรรยาไปหนึ่งข้างตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เลิกกัน
อืม
เออเลิกกัน
ทำไมอะคะ
เออข่าวไม่ได้บอกเลิกกัน
อ้าว
แต่ว่าผู้หญิงเป็นขอหย่า
ค่ะ
เป็นคนขอหย่า
อืม
เลิกกันเสร็จปั๊บ หมอจากที่เคยให้ไตไปบอกเลยบอกว่าขอไตคืน
เอาอะไรเนี่ย
คือไตเนี่ยลูกมันอยู่ข้างในถูกไหม
อืม
แล้วก็โดนผ่าออกไปแล้ว
อืม
ไปอยู่ในร่างภรรยาแล้วแต่เลิกกันแล้วไง
อืม
หมอบอกเคยให้เอาคืนมา
อ้าว
จะคืนยังไงอ่ะ
ก็ผ่าคืนอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็ไม่รู้เนี่ยแล้วถ้าสมมติไม่คืน
ค่ะ
ขอเรียกร้องเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหมลูก
ค่ะ
ห้าสิบสองล้านบาท
โอ้โห
มันเยอะไหมให้สองล้านเนี่ย
เยอะค่ะ
เยอะมากไหนมันเยอะแค่ไหนมันเยอะมาก
เท่านี้มั้ง
เท่านี้เออประมาณนั้น
เคยเคยเคยรับค่าตัวแล้วนับเงินเองได้เท่าไหร่ลูกเยอะที่สุดเลย
อืมไม่รู้ค่ะ
หนูไม่เคยรับเอง
ไม่เคยนับเลยเลย
แม่รับตลอดค่ะหนูเลยไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลย
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องดูกันว่าตกลงเรื่องราวฟ้องร้องนี้มันจะเป็นยังไง
ค่ะ
พวกพี่ๆรับเองกันหรือเปล่าคะเนี่ย
อ้าวนั่นไงนั่นไง
ของแบบนี้มัน
โดนถามกลับนะโดนถามกลับ
แน่นอนมันแน่นอน
พี่รับเงินสดทั้งนั้นค่ะลูกคะ
เท่าไหร่คะ
แหม
เอาแน่
ก็แล้วแต่งานค่ะก็ต่อรองกันได้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะก็คุยกันได้หยวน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 โอเคไม่แพง
ค่ะบอกไว้ตอนนี้เลยนะ
ของพี่ไก่ไปฟรีเลยลูก
เออมากันใหญ่งานเข้าเต็มเลยเนี่ย
ไปฟรีเลยเหรอ
พรุ่งนี้วันเด็ก
ใช่
เราอาจจะไม่มีงาน
อ่า
แต่สปายรับงาน
โอ้โหจ็อบเยอะเลย
สปายไปงานเด็กไหนที่ลูกไปงาน
เอ่องานแถลงข่าวเรื่องการกล้วยค่ะ
อ๋อ แถลงข่าว
ค่ะ
จากเด็ก
ไปพากเสียงค่ะ
อ๋อไปพากเสียง
เล่นเป็นช้างซะเนี่ย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อส้มจี๊ดค่ะในเรื่องนะคะ
เนี่ยเก่ง
นึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเขา
รู้หรือยังคะทำไมหนูพูดเก่ง
ค่ะทำไม
เพราะอะไรคะ
ก็หนูไปพากย์เสียงไง
อ๋อ
เสียงทำให้
แต่ตอนนี้พี่พี่นึกภาพหนูไม่ออกเลยว่า
เกี่ยวเกี่ยวกันลูกเกี่ยว
หนูอายุเท่าพี่หนูจะเป็นยังไง
เออ
สปายเท่าไหร่แล้วเนี่ยสปายอายุเท่าไหร่
คิดไม่ออกเลย
จะแปดพฤษภานี้ค่ะ
โอ้จะแปดจะไม่แปดอีกเหรอเนี่ยโอ้สุดยอด
จะโตไหมคะ
โตโต
ค่ะ พูดเก่งจริงนะเนี่ย
ท่าทางเราจะไม่น่าเอาเข้ามาเลย
เออไม่แม่อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแย่งงานพวก
นี่เดี๋ยวเราคุยกับสปายต่อแล้วเราพักกันก่อนไหม
เออช่วงหน้าช่วงหน้า
ช่วงหน้านะคะ เรื่องของม้าที่หางยาวที่สุดในโลก
ค่ะ
ยาวจริง ๆ จะยาวขนาดไหนรอสักครู่ค่ะ
หางม้านะ
หางม้าอยากเห็นไหม
ไก่ไก่อยาก
สายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความไม่เหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีคงมีนะเออ
ทำดีเสมอ ตลอด
ค่ะ ตามที่สัญญาไว้กับหนูนะเดี๋ยวนะจะเล่าเรื่องม้าหางยาวให้ฟัง
ค่ะ
ตกลงมันยาวเท่าไหร่คะรีบบอกหนู
โอ้ให้เข้าประเด็นเลยนะ ให้เข้าแบบว่าช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย
ยาวเท่าไหร่
มีความยาว สามจุดเจ็ดห้า เมตร ยาวไหมจ๊ะ
โอ้โห
ยาวมาก
หนูดูรูปสิ
ยาวมากๆ
ตายแล้ว
น่ารักไหมคะ ม้าตัวนี้เนี่ยนะคะ มีหางยาวที่สุดในโลก สามจุดเจ็ดห้า เมตร เป็นม้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ อยู่ในฟาร์มนะคะในเมืองออกัสตารัฐแคนซัสค่ะ
โอ้โห
มีชื่อที่น่ารักมาก Summer Breeze
โอ้
สายลมแห่งฤดูร้อน
โอ้โห
นะคะ เจ้าของนะคะของม้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่านางสาวคริสตัลโซชานะคะอายุ ยี่สิบหก ปีคริสตัลบอกนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวนะว่าตอนแรกเนี่ยเกิดมาเป็นลูกม้าหางปกติ
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยหางยาวไม่หยุดเลย
อุ๊ยตาย
แต่เธอก็รัก Summer Breeze มากนะคะ ทุกๆ สอง เดือนเนี่ยจะต้องทำการสระหาง สางหางสะสางแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ทุกคนที่ฟาร์มรัก Summer Breeze มากๆเออน่ารักไหมคะ
ยาวจริงๆ
ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ยาวมาก
สูงกว่าพวกพี่อีกใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
ยาวกว่าความสูงของพี่อีก
ใช่
ใช่ค่ะ ยาวกว่าค่ะ
ยาวกว่าความสูงของพี่
เคยขี่ม้าไหมลูก
ไม่กล้าค่ะ
ไม่ค่ะโอ้ตัวใหญ่นะม้าแคระเลยลูกหัวหินเคยไหมลูก กระดอบกระดอบกระดอบเงี้ย
กลัวตก
กลัวตกแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
เล่าพี่มาเคยไหมคะ
เคย
เออนะ
ขี่จนม้าหลังแอ่นเลยลูก
เหรอคะ
ค่ะ
มาหลังแอ่นเลย
ถามกลับทุกคำถามเลยนะ
สงสัยมันจะต้องมาเป็นพิธีกรแทนพวกเราแล้ว
เอาฟังอีกเรื่องหนึ่งบางทีบางเรื่องนี้หนูอาจจะไม่รู้นะคะ ก็เป็นเรื่องของตอนนี้เขามีบอกว่าเด็กไทยเนี่ยมีมีพฤติกรรมเบี่ยงเบน เบี่ยงเบนในที่นี้หมายถึงฮิตหนีออกจากบ้าน
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เบี่ยงเบนอย่างที่เราเข้าใจกัน เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณธีระสลักเพชรออกมาบอกว่า ในฐานะที่วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเด็กแห่งชาติ มีหลายเรื่องที่จะบอกเด็ก ๆ ด้วย อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเบี่ยงเบนมากขึ้นในส่วนใหญ่นิยมทำผมสีทองอ่าสังเกตได้ คือมีแฟชั่นเกาหลีญี่ปุ่นยุโรปเขาบอกเด็กไทยทำผมสีทองแล้วหน้าตาเหมือนหมีภู
อ๋อ
โอ้พูดอย่างนี้นะคือผมอ่ะตอนเนี้ย
นึกนึกมีพวกไหมลูกตัวเหลือง
หัวมันเหลืองๆ
อ้วนขนาดนั้นเลย
เขาเอาผมเอาผม
ตอนนี้ผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าควรจะออกไปเตือนเด็กเตือนเด็กมากๆเลยบอกว่าเอกลักษณ์ของคนไทยเราเนี่ยคือผมสีดำนะเรื่องของสถาบันการศึกษาก็ต้องดูแลด้วยเพราะตอนนี้มหาวิทยาลัยชื่อดังบางแห่งนะ ตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าห้องเรียนทำผมสีทองอร่ามเข้าไปเนี่ยเขาไม่ให้เรียนและไม่ให้สอบเลยนะคะแล้วก็ยังมีการมาบอกอีกบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางบริษัท Manpower ประเทศไทยโดยผู้จัดการฝ่ายการตลาดนางสาววรรณพรศรีวัฒนางกูลออกมาบอกว่า นอกจากจะมีคนหนีออกจากบ้านเยอะแล้วเนี่ยปัญหาที่เด็กหนีออกจากบ้านเลยในช่วงปิดเทอมเยอะมากที่สุดเด็กไทยนะเพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาพูดคุยด้วยแล้วก็น้อยใจพ่อแม่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะเขาขอออกมาบอกเลยว่าเด็กไทยเรามีอารมณ์ที่เปราะบางมากถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านเนี่ยพยายามที่จะหากิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัวนะคะให้เด็กมีส่วนร่วมในการตัดสินใจปัญหาต่างๆในบ้านแล้วก็ทางกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยน่าจะบรรจุหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตในปัจจุบันไว้ในหลักสูตรของการเรียนด้วย
ค่ะ
เนี่ยมาบอกกันนะคะตัวนี้ลงทุกฉบับเลยค่ะ
ค่ะอ่ะนั้นวันเด็กวันพรุ่งนี้ที่ตึกมารีนนท์ของเรา
ค่ะใช่ค่ะ
คึกคัก
มีกิจกรรมด้วยแต่ว่าก่อนไปที่มารีนนท์นะคะมีที่สวนอัมพรค่ะตอนนี้นี่สวนอัมพรเขาแปลงร่างเป็นโลกของจินตนาการมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะมีการแสดงแปลงร่างนักผจญภัยแบบจิ๋วนะคะแล้วก็มีสวนยักษ์ที่แบบพอเดินเข้าไปก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะก็ลองไปกันได้นะคะที่สวนอัมพรตอนประมาณแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นส่วนมารีนนท์นะคะอันนี้คึกคักมากเลยเพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคะมีทั้งโซนที่เป็นเกมเป็นบูธเกมของเด็กๆนะคะแล้วก็มีการสอนศิลปะเด็กๆฟรีด้วยเป็นมุมต่างๆนะคะส่วนบนเวทีค่ะจะมีอยู่บริเวณการเต้นอาราบิกพวกเราจะรู้เป็นโซนระหว่างช่องตึกสองช่องนะคะจะมีการแสดงเริ่มตั้งแต่การโชว์โชว์ลดโลกร้อนกับปังปอนเบนโบ๊ทธรรมหันษา
เบนโบ๊ท
ชอบหมดเลยค่ะ
ชอบหมดเลยนะคะรายการสมรภูมิไอเดียเคยดูไหมดูตอนเด็กตอนบ่ายๆได้ดู
ๆเคยค่ะ
Single Kid
ถ้าดูทุกอันนี้แสดงไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วนะ
ไปค่ะ
ไปใช่ไหม
ไปอยู่
ปิดเทอมใช่ไหม
มีถ้าคุณแม่อย่าแพ้ป สี่ด้วยนะคะมาโชว์กันนะคะแล้วก็มีแมสคอตจากเชลดอนเห็นไหมคะเป็นเป็นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจมาได้เลยถึงบ่ายสามโมงนะคะของช่องสามถึงบ่ายสามโมงนะคะ
ก็เริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าอ่ะพาลูกๆมาได้เลยวันนี้เขาก็มีงานอยู่ขายของตลาดนัดดาราเป็นประจำทุกๆเดือนแล้วนี่พรุ่งนี้หนูไปแถลงข่าวแล้วหนูได้ไปเที่ยวไหมลูกวันเด็กนี่
ก็น่าจะได้ไปค่ะคุณแม่บอกว่าจะพาไปอยู่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปิดท้ายนะวันนี้วันที่ เก้า มกราคมเป็นวันเกิดของมติชนครบรอบ สามสิบสอง ปีแล้วนะคะมติชนที่ได้นำเสนอเรื่องราวดีๆแล้วก็ข่าวคราวที่เราได้หยิบยกมาอ่านกันในทุกๆเช้านะคะก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ Happy Birthday ด้วยแต่ปีนี้ สามสิบสอง ปีของมติชนเขาจะพิเศษหน่อยค่ะเขาบอกว่าปีนี้งดรับกระเช้าดอกไม้แต่ถ้าอยากจะมาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมทำบุญกันดีกว่าเขามีโครงการที่ชื่อว่าตู้อักษรซ่อนปัญญาเขาจะทำเป็นตู้หนังสือนะคะนำไปให้โรงเรียนร้อยแห่งกันทั่วประเทศถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญคือตู้หนึ่งเนี่ยมันตกประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทคือมีทั้งตู้ตู้เนี่ยให้กรมราชทัณฑ์ต่อให้แล้วก็จะมีหนังสือในหลากหลายสำนักพิมพ์ใส่เข้าไปแล้วก็มอบให้ทั้งตู้เลยแต่บางคนบอกโอ้โหอาจจะให้ทั้งตู้เนี่ยอาจจะไม่ไหว สองหมื่นห้าพัน
ช่วยกัน
ก็ช่วยกันนิดๆหน่อยๆหนูว่าอ่านหนังสือแล้วดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีนะคะอ้าววันนี้วันพรุ่งนี้วันเด็กในฐานะเด็กมีอะไรอยากบอกผู้ใหญ่ไหมลูกสปาย
ก็
มีไหม
อยากอยากอยากบอกผู้ใหญ่ใช่ไหมคะก็บอกว่า ให้
ให้อะไรดี
ก็ ให้
ให้ให้ให้รักเด็กเยอะ
ๆให้ให้รักเด็กค่ะ
ค่ะ
ให้รักเด็กเยอะๆแล้วก็ ให้ของขวัญเด็กด้วยพาเด็กไปเที่ยวที่ไหน
นี่ก็คือสิ่งที่เด็กอยากได้ไม่ว่าใครก็ตามวันนี้ขอบคุณสปายนะลูกที่มาเป็นพิธีกรกับพี่ๆในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนที่อยู่บ้านครูน้อยขึ้นให้แล้วนะคะราชบูรณะยี่สิบหกถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันนะคะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากโค้ชเซสนะคะแล้วก็เจอกันวันจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว้